ป้าบุญ มีด
มีด มีดบ่
มีดบ่เข้าเลย บ่เตียง
ไป
มีดบ่เข้ามีดบ่เข้า
มีดบ่เข้าบ่
ลองจับบ่
ลองเจ้าบ่
ปา โอ้ยมีดอยู่ในรถข่อยก็มีอยู่ได
มีดอยู่ในรถเจ้าก็มี
ข่อยปาดม่วงมา
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดกูสู่สู่คน มาพ้อมาเจอกับบ่าวยาวในมื้อนี้เนาะบ่าวยาวกะ พี่แหละพี่น้องมากินข้าวปุ้นหม้องเก่าหม้องเดิมเนาะ เพราะว่า มาช่วงค่ำๆแลงๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางบ่เตียงเพิ่นสั่งไม้มาหาทางน้องธงเนาะพี่น้องเนาะบ่าวยาวก็มาแก้มือซื้อนมจืดมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็มากินข้าวปุ้นร้านนี้คือเก่าพี่น้องอยู่พระธาตุเนาะพี่น้องพระธาตุ อิงฮังเนาะพี่น้องเมือง ไกสอนเฮานี่แหละเนาะ ก็นี่พี่น้อง น้องหลาเพิ่นก็หาสิมาแต่เลิกเรียนเลยเนาะ โดยสบายดีเด้อล่ะ
สบายดี
โดย อ๋อหาถ้วยเด้อล่ะเด้อ
โดย
จักแม่นแม่ค้าเพิ่นก็จักแม่นชื่อหยังเนาะ
ชื่อแต่
ชื่อน้องแต้บ่
โดย
โอ้อายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
16 ปี
อายุ16 ปี
โดย
อ๋อ แล้วพี่น้องข้าวปุ้นเพิ่นก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ทางบ่เตียงทองเพิ่นพามากิน บ่กินเลยจะพาข่อยมากินอยู่ <laughs> เออ แม่ไปไสน้อมื้อนี้
แม่เพิ่นย่างไปหลินอยู่ฮ้านหมู่เพิ่น
โอ้
เพิ่นไปกิน
เจ้าเลิกแต่เรียนแล้วก็มาเฝ้าฮ้านท่าแม่บัดนี้
แม่
โอ้ซอยแม่ทำมาหากินเนาะ ลูกสาวเดียวซ้ำมาจักนี่บ่
แม่ลูกสาวเดียว
ลูกสาวเดียวโอ้พี่น้อง มาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะ อันตำก็มีบ่นี่ล่ะคือเห็นมีครกมีหยังนำเนาะ เออพี่น้องเอ้ย
กล้วยก็มีนะ ไม่ได้กินตำกล้วย
ตำกล้วยว่าบ่เตียง
ตำให้กินก็ได้
เจ้าตำเองบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย ทางน้อง
ตำเลย
ตั้งแต่เพิ่นตำกล้วย เดี๋ยวมาเบิ่งทางแม่ค้าน้อยตำกล้วยสู่กินเนาะ สงสัยบ่เตียงเราอยากเราบ่สำบายพี่น้องเอ้ยเราก็เลยอยากอันกินแบบโล่งๆเนาะพี่น้อง
เอาบ่เผ็ดเนาะ
เอาบ่เผ็ดว่าบ่เตียง
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
น้อยนึง
ใส่ปลาแดกหน่อยนึงป้าพี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีทั้งบ่เตียงก่อนพี่น้อง <laughs> นี่อันนี้กับทางทีมงานสามพระองค์เนาะพี่น้องกำลังมาเสด็จมา สบายดีบ่เตียง
โดยสบายดีพี่น้องเนาะ
โดยอิ่มอยู่บ่
หิวบ่
อิ่มบ่หยอกกันซื่อบ่อิ่มก็สั่งเอาใหม่ก็ได้ล่ะวะ
ได้หั้นแหละเนาะถ้าบ่เบิดร้านเพิ่นยากจ้ะ
เออ เอา
จะได้มีเงินจ่ายเพิ่นกว่า
คิดยากเลยบัดนี้ เพิ่นได้สามพระองค์บ่เลี้ยงเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปทักทายเพิ่นดู
เนี่ยเพิ่นลงมาก่อน โอ้ หลังนั้นยิงได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ อ๋อแม่
อะไร
แม่แม่
กำลังแนบ
แม่ก็กำลังมาโอ้ อย่าเบิ่งดูว่าเตียง เล็บขี้เสียงมาบ่ได้โอ้แม่ไปเล่นเหรอวะว่าก็บอกให้แม่แล้วดูดีแล้วยังไงได้
อ้าวก็บ่ฮู้ว่าเราไปกินเบียร์
ไปกินเบียร์กับหมูในห้างนั้น้
โอ โดยแม่
โอ้ยแม่เฒ่ามักม่วนอยู่แล้วเห็นได้สะ
เอ้าแม่เฒ่าได้บัดนี้
นะลูกเคย ก็มาอุดหนุนคำแท้มื้อนี้แม่เฒ่าถาอยู่เบิดมืออยู่
อ๋อมาค่ำแม่ มาเฮ็ดเวียกแถวนี้แหละมาค่ำนิดจักหน่อย ขายได้จักแสนนะมื้อนี้
มื้อนี้นะ
โดย
โอ้ยขายกับปุ่นบ่ได้พ่อ2-3 แสนดอกเป็นแสนปลายมื้อนี้
โอ้
เครียดเลยไปกินอันนี้น้อยนึง
เครียดเครียดเรื่องหยังเครียดขายของบ่ได้นี่บ่
เครียดขายบ่ได้ขายกับปุ่น
เสียงหัว พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งทั้งลูกสาวแล้วตำกันพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวก็งามๆนะ
อ้าว
แม่มีดเด้
ได้มีมันเลย
สิปานมากล้วย
ตำกล้วย
เอาจุ่มชะน้ำเด้อเด้อ
แซ่บๆแล้วล่ะเด้อ
3 หน่วย เด้สวยแล้วก็เอาน้ำมาใส่
ตำมะกล้วยเนาะพี่น้อง ทางบ่เตียงเพิ่นอยากกินตำมะกล้วยเพราะว่าสิเฮ็ดให้อันจมูกหรือว่าหูดังเพิ่นโล่งๆนะพี่น้องเพราะเป็นหวัดเด้
ไปเฒ่าก็ให้หอบอันขวดเบียร์มาน้ำพร้อมนะ
โดยเป็นหยัง
คือค่ะ
วิธีตำกล้วย ตำมาจักปีแล้วล่ะ
จักปีแล้วเนาะบ่จื่อ ได้โดน
อ๋อ
คนแดจักปีแล้ว
แล้ว
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ามาสบายดีบ่จานกับบ่บุญ
อ้าวสบายด
ขอบใจีเด้อที่เลี้ยงกับปุ้นมื้อนี้
เอ้า ช่างว่าแท้ว่าดี
เอ้า บ่แม่นเจ้าบ่จะสิเลี้ยงมื้อนี้
ว่าสิมากินอยู่ได้นี่นะ
เอาก็กินแหละเนาะ
<coughs> เอา
บ่แม่นเจ้าสิเป็นเจ้าภาพมื้อนี้นะ
พี่น้องเอ้ย
เอาลงมือได้ไหม
เอ้าบ่ค่อยอยากปานใดแหล้ว
บ่ค่อยอยากปานใด
เกรงใจเลยแล้วเว้าแบบนี้ติ
เออหมู่เว้าให้เป็นเจ้าภาพแล้ว
น้ำตาลได้ใส่ น้ำตาลมา
คือบ่คือบ่ค่อยอยากข้าวอยากหยังปานใดวะ
บ่ค่อยอยากก็อยากนะ บ่กินนี่แล้วบ่อยากเลยบ่โอ้ยก็ว่าหยอกซื่อดอก
<laughs> บ่อยากเลย เอามาได้บาทนี่
มา
ใคร
ตำมะกล้วยเนาะพี่น้อง โอเคบ่ยาวก็สิกินข้าวปุ้นน้ำ หมูน้ำคูนี่แหละเอาคืออันเอาลงตำแท้เป็นได้ไดน่ะ
กินแค่
โอ้ยำเดิงงับเนาะ
เดินงับแบบใด
กลัวบ่
ยำกลัว
ป้องปลาย
โดย
ทุกคน
ข่อยก็ได้น้ำลายแล้ว
มาบ่เสียงมา
มาพี่น้องเอ้ย
เอาสบายดี
พินพุ่น
เอา เอาพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
มาเลยพี่น้องสบายดีพี่น้องอีกเทื่อ มาบ่เสียงมาจับมาใกล้ๆยับไปใกล้
พักดีๆ
เฮ้ย
กินไปน้ำสืบขี้มูกไปน้ำใช่ไหม
บ่จันยับไปแน่บ่เห็นบ่เสียง
มันเป็นฮอด10เข็มบ่จาน
เอา
หนุ่มมือสามเทื่อแล้วยังบ่เห็นหน้าข่อยอยู่ นี่แต่เสียง
มา ยับมาน่ะแม่
มันสิอยู่คักเนาะ เป็นคน
จะมา
พี่น้องเอ้ย
ยับมา
จะไปตั้งใกล้โพดเลย
เอาสบายดีพี่น้อง
ไกลโพดเนาะ
โอ้ยเห็นแต่ตาอันนี้
โอ้ยล็อกไว้เลย
อยู่ได้มื้อนี้
พอดีป่ะ
มาสินั่งข้างหน้ามื้อนี้
มาเด้อพี่น้องป้องไป
โอ้ยเคยคืออยากตำแท้มื้อนี้
อยากตำยังบ่เตียง
ตำบักหุ่ง
ตำกล้วยจะกินตำหุ่ง
ทางจำกว่าทางแม่งกำมือ้
โอ
สั่งไม้ข่อยก็จะกินน้ำกันเอาบ่
ทางมันแล้วสยะ
เอาบ่
ตำกล้วยบ่
ตำหุ่งก็เอา
ตำบักหุ่ง
และกินเยอะ
กล้วยว่าได้
ตำกล้วยกับพ่อจ้ะ
เอาตำกล้วยเนาะกล้วยตานีบ่
แมน ใช้พริก
มาพี่น้องเอ้ย พอลายใหญ่กันฮะ
รถ3 บาทพอดีเบิด
ยัง
เตียงเราเห็นนะ
อ้าปากแข็งบ่
อยู่กับข่อย
เจ้า จะว่าหยัง ปากพญานาคเนาะ
แซ่บนะ
บอกเราป้าเลย บอกไปเจ้ากันนะ
ปลาแล้วเพิ่นน่ะเนาะ
พระช่องไงที่หรอก
เออจะเมื่อย
ไม่ได้เก่งดีไปทำไง
โอ้ย ยังมีหลายกว่า
มาพี่น้อง
บ่แซ่บปะนะ
นะ
บ่แซ่บมา
คือว่าจ้ะ
มันเบิดเลยเด้
คือมันก็บ่ค่อยแซ่บปานใดบ่ดีเบิ่งหม้ออันถ้วยจนบกว่ะ
กรอบ
ไม่ใช่เนาะ
พากันมาจากทางไหนเหมือน
เออ ใกล้นี่
สืบหมูไปน้ำกิน ว้ายว่าบุญนะ
น้องมันย่อยลงหันไหม
อันนี้ก็ตักกินที่เก่าของเฮาเห็นได้
พอดีดิ
โถ่จ้ะ กินน้ำมูจะมาจะมูขี้เดียด
อยู่ว่าเชียง
เอาพี่บ่
มันพริกยังคือกรอบแท้
พริกทอด
กินแบบบางหนาบางรังเลยพี่น้อง
ยาวอย่างเดียว
ยัดใช้อย่างเดียวเลย
หิวเนาะ
กินอยู่ห้านเก่า คือเก่า เห็นบ่หมูยาว บอกพี่น้องนะบ่
บอกแล้ว
มากินอยู่ไส
บอกแล้วบ่แซ่บ
บ่แซ่บมื้อนี่
อ๋อ
บ่แซ่บเด้อ
บ่แซ่บ
แซ่บมันข้าวมันก้อนเก่า ข้าวเดียวนะ
บ่แซ่บน่ะ
ไปเผากันยังว่าบ่แซ่บยังว่าคมอยู่
อืม
ได้กินแซ่บบ่กินน้อยเดียวค่ะ
ชุมเจ้าก็ยังบ่ได้กินข้าวมาบ่เนี่ย
พากันว่าเขาน่ะ
พี่ว่าสิกินแล้วหมูยาวโทรหาบ่เชียงว่าเป็นสิเลี้ยง
หึ
เลยฟ้าวมาเลย
นั่นบ่
โทรหาตอนเขาอยู่บ้านน้องทงอ่ะ
อืม
มาแต่หาน้องทง
มา ลงละ
อู้เฮียเฮีย
ฮะ
อย่าสั่นในมือ
อ้าว
ยังเฮียน่ะ
ตำกล้วยพี่น้อง
ตำกล้วยตำกล้วย
กล้วยตานี่ ปลา
เหี่ยว เอาเพลง
ไปชีบ่เว้าได้
ตามถอดเลยเนาะ
เอา
อาวีเดียว
อืม
เพลงดังในยุคนี้พี่น้องเอ้ยตำนาน
พระรามเพิ่นบ่เตียงบ่ได้กินได้ตำ
จวดเลยพี่น้อง คัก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 
ของใครของใจเพิ่น เด็ก เด็กของช่วงแบบนึงมันบ่
อืม
ถึกกินไข่เด้
ไม่ถือแล้วมัน
เป็นคอนเทนต์
โดนเต็มๆเนี่ย ให้มาจานเลย
มาไหมไป
มีอะไร
ต้องมียังไง
สาวลุง
ลุม ใส่แล้วก็ใส่
ไม่ใช่นะเอาไว้ยา
ใส่แล้ว
อืม
เปลี่ยนนะมันจะ
อืม
ตำกล้วยบ่จ้าเป็นที่ของ
โอ้ไพ่บ่มีของเจ้าก็ช่างบ่มีของบ่กูคนนั่นแล้ว
ของทางของ
แม่
ว่าให้ได้จบ
บอกว่ามีของดีในโตคน
อืม
ได้เอาคนคุณ
อืม
ของนาน
เขาก็บ่ได้ว่าของอันนั้นแหล้วบัดนี้คิดไปแล้วบัดนี้เนาะ อืม
ตามกล้วย
เป็นไงพ่อจัน
แฮบ
แสดงว่าบ่จันบ่มีของ
บ่มีของเนาะ
สมัครแหละ
บ่เราว่าทำไผบ่สมัครกัน
ผิดของ
เป็นคนมีของ
มีของ
หยัง
หยังก็ได้เจ้าสมัครเจ้าก็บ่มี
เอาข่อย เราสมัครนะเออหมู
เออก็บ่มีก็ยังว่า
จักเจ้าเลยเนาะก็ยังว่าเจ้าบ่มีของไหม
อืมเออโดย
อาสมัครกะ
แม่นละแม่นละ แซ่บเนาะ เอาอีกครกหนึง
หึ
อีกครกหนึง
บ่ เอาลูกสาวแล้วเนาะ
บ่ไผตามก็ได้ให้มันรสชาติแบบนี้ คัก
บ่มีผักกระแยงบ่
ที่ช่วงๆแบบนึงไงเนาะ
เบิ่ง
แซ่บแซ่บ
บ่มีผักกระเทงเนาะ
มีผักกระแยง
ไปเด็ดเอาเองเหรอวะ
อยู่ไส
ข้างหน้าพุ่นแหละ
แต่นี่บ่มีทางงานเนาะ
ไหวนะ
เอ้ยเบิ่งหะ
เพื่อ
คักบ่บ่เตีย
เพื่อไปเชียงให้กินอยู่เบิด
อื้อหือ
ยาเจ้าโอ้นั่งขมกอยู่
เฮ้ยเคยเออ
เก็บที่เจ้าไร
ขอใส่แล้ว
นี่เนาะให้ข่อยค้างชื่อก็ได้แน่ว่าจะ ไม่ได้เอาดิพิชิตกันเนาะ
พักเอา
คัก
แซ่บ เฮ้ยเบิ่งหะ
เบิ้ลได้บ่เบิ้ลชองได้บ่
ตำกล้วยกับแซ่บคือกันเท่านะ
มันแหวกออกไป แหวกออกไป
แบกออกไปได้ขอนี่ได้
เอาช่องโคกเด้อ
มาเตียงอยู่ตำกล้วยอยู่วะ
กินแล้วมันมีประโยชน์ได้ตามกล้วย
แม่นปะ
โอ้ย มาเชียงบรรยาย
ของน้ำเรื่อย
บ่เสียงอีกแล้ว มึงปรึกษามาเสียงอีกแล้วบ่เตียง
เรื่องสมุนไพรต้องไว้ใจอาจารย์เสียง
ของหากินยากเลย
นั่นดิ
แม่นปะ
เอ้า มันมีที่มาที่ไปเด้อข้อยสิบอก จะว่าวันนี้ได้กี่น่ะ กล้วยตานียัง ไปหาว่าจันทร์ว่า มันมีที่มาที่ไปหากินยากผมยังบอกอยู่
ไปบ่หรอก เดี๋ยวช่องบ่ยาวสีแดง
เนาะ เนี่ยบ่แรงนี่จะปิวเลยนะ มันทวงแบบหนึ่งบ่
มันโล่งนะ กินบ่ข้าวกำ
หวาน
เริ่มแล้วบานหลัง
บ่
ยัน
อ้วกแล้ว
ไอ
ไปย่านหยังสมัยซื่อ
ว้าย นอนไม่ได้หลับเลยนอนกลางคืนมา ลุกขึ้นมาไอ
บ่ยังบ่เที่ยง
เกิดไปพ่อใหญ่
จนบ่ได้ล้างถ้วยพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ๆข่อยว่าข่อยนักนะ
ทำได้แบบนี้
เราใกล้ลงหลุมกันบ่
หิวเนาะ
อิ่ม
กำลังเอาซองลงหลุม
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ใกล้ใกล้อาสาลงหลุม
คือกันโพดครับพี่เดชเลย
ดีด กินต่อกัน
อ๋อจ้ะ แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
สดน้ำสดตอนครับดี
น้ำปั๊มต้อนใช่ป่ะ
ทำตอน
ถ้าปั๊มแล้วมันอยากเฮียได้มันอยากรุดลงเลย
อ๋อ
กลุ่มมันนั่นแหละ เอากินแล้วก็เช็ดปากเช็ดคอ
เนาะห่อนแท้
เอาน้ำมาให้เพิ่นเอาน้ำมาให้แน่
น้ำหยัง
น้ำดื่มน้ำกินนี่แหละ
น้ำเปล่านี่บ่ กินน้ำเปล่าบ่
มืดแท้บ่ยาวไปเบิ่งไปเปลี่ยนกล้องนะ
คือเหมือนเนาะ
เห็นหน้าข่อยบ่ หน้าข่อยคนยังมืดอยู่
เป็นนั่นแหละ มาเบิ่งเวทีเพิ่นต่ำบ่เสียง
เอ้า
อ่ะ
อ๋อตกพี่น้องเอ้ย มาสอนเนาะ
มื้อนี้ตำได้จะครกแล้วมื้อนี้ตำกล้วยตานีล่ะ
สองครกสามครกสี่ครก
น้องลาเพิ่นหากนมาแต่เฮียน
สามครกสี่ครกนี่
เบิ่ง เอาน้ำก่อน
เป็นได้ล่ะเลย ลืมแนวใส่บ่
นั่งข่าว
ป้าบุญนรงค์คือว่าค่า
มีดบ่เข้าเลย บ่เสียง
ใช่
มีดบ่เข้ามีดบ่เข้า
มีดบ่เข้าบ่
ลองจับบ่
ลองเจ้าบ่
ปา โอ้ยมีดอยู่ในรถข่อยก็มีอยู่ได้
มีดอยู่ในรถเจ้าก็มี
ข่อยปาดม่วงๆมา
โอ้พิธีสาวนักเรียนพี่น้องเอ้ย สาวนักเรียนตำหมากกล้วยกล้วยตานี จะเห็นยัง
โอ้นะว่าสิเป็นพ่อค้าตำแล้วนี่ว่าสิอยากขออนุญาตน้ำน้องเพิ่นแหน่พออยากโยกยักบาทนะ
อ๋ออยากโยกบ่
อยากโยกก็สิใช้จานนะบ่ยาว
เอาลองมึงไหมสะ
ลองเบิ่งเนาะ
โดย
เออขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึง
เอาเลยแล้ว
อ๋อเหมียวอันนี้บ่ยาวก็มาจี้ให้ใกล้ๆพี่แล้วว่านี่มันข่อยตำมันสิบ่ได้พ่งเข้าตาข่อย
เอา
ข่อยสิได้เล่นนี่ <laughs> เอออันนี้น้องใส่หยังแน่นี่
ใส่ครก
ครบบ่ได้บ่ใส่ครกบ่ บ่ได้ใส่หม้อหรอกเนาะ
ทั้งหลายก็ว่าทั้งเพิ่นก็มาถามนะ
ถามมา
ใส่ครบเบิดแล้วเนาะ
แม่ใส่ครบเบิดแล้ว
โอ้
มีแต่ใจลงไปนะ
ฮะมีใส่ใจพร้อมบ่
บ่ได้
บ่ดีบ่
เบิ่งจะพ่อชิมได้จ้ะ
ชิมแล้ว
เป็นไร
คือเค็ม
ฮะ
เค็มพอดี
พอดี
พอดีพี่น้องเลย
อันนี้
แสดงว่าน้องเพิ่นปรุงมาแบบดีแล้วเนาะ ปรุงแล้วก็มีแต่เอาเครื่องลงเลยพี่น้องเลย
โดยไปท่านตักเทเลยไปอยากกิน
ได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวบ่เตียงเพิ่นนี่อยู่พี่น้องเลย ใช้อันนี้วางใช้น้องนี่วาง
วางใจก็ได้ อย่าวางใจเพิ่น
ใจกับใจเนาะพี่น้องเลย ใจก็ยอมได้บ่เสียงกะ
กินง่ายเนี่ยบ่
บ่7 โมงแรงพุ่นแหละ
บ่เสียงกะเฮ็ดได้ดีกว่า
มือแล้วแดงมันกระดาษ
โอ้ยมือข่อยยังสั่นอยู่
แม่
เรียบร้อย
แม่ก็คักเนาะแม่นี่ก็ได้
อ่ะบาดนี้ป้าบ่ยาว
โคกหนึ่งบ่
เอาอีกโคกหนึ่งบ่
เอาคือว่าสองโคก
อ่ะเดี๋ยว
พอได้ซะเนาะกินก่อน
เสิร์ฟเบิ่งก่อนเนาะลองเบิ่งอีกก่อน
โดย
ไปบัดนี้ป้าบ่ยาว มาพี่น้องมาแล้ว จานที่สองเอาเตียง สีมือข่อยเด้อนี่
บ่
อย่าว่ากันนะ
ปะบ่วง
กินได้อยู่บ่บ่เชียง
มาขออนุญาตได้เนาะบ่แซ่บกับยายติกันได้
บ่คือน้ำใช้กูเก่าเนาะ
นะ
เว้าใส่ลาวโพดกินมังกรโอ้ย
เนาะเห็นว่าก็เจ้าก็จะประมาทก็ได้เมื่อวานนี่ก็ตำให้กินอยู่กะ มามื้อนี้เปลี่ยนเป็นลายใหม่
ก็บ่คือเก่าว่ะ
ฮะ
โอเคอยู่
ขอชิมมึงก่อนเด้อ
ได้มาตรฐานเก่าอยู่ แซ่บ
ของแน่บ่ <coughs> บ่ได้แม่นบ่เสียงต่ำเนาะ คือเก่าเด้อเฮ็ดเป็นคือซื่อ คือเก่าอยู่บ่
มาจานนี้ของขาดแต่มือ
น้ำ
กินยำไหนใช่มักยำน่ะ
เนาะคนมันมีกองเยอะ
ป้าตัว กี่โผล่ใส่พ่อใหญ่
อ๋อคำเดียวเบิด
เลย
บาย
แต่บ่ทันหมู่
แต่บ่ทันหมู่ คำใหญ่ขนาดนี้
ได้ว่าไง ว่าก็จะบอกช่องก็ได้วะ
นั่นมันจะทำไม
แซ่บเนาะ
ว่ารู้
ตักไปตำหุ่งอีกเนาะ
ตำหุ่ง
มันประโยชน์ได้เนี่ย
เขาขับไทยนี่บ่
ระบบกับบ่ระบบเขาถ่ายก็ถ้าว่ากิน เขาว่ากินแบบเฮาบ่ใส่ส้มใส่หยังหลายมัน
พอดี
เคลือบน้ำใสน้ำ มะกล้วยดิบนี่มันผาดเด้ ดีน้ำใสเด้
โอ้ยทางนี้ครับ
วาย
ลายยัง
ครับ
ไอ้อีกพวกหนึ่งบ่
ฮะ ไปอีกบ่ล่ะ
พอแล้วเป็นหยัง
เอาบ่
ฮะ ไปอีกได้
คือว่า2 6กิน
พูดไป
สั่งแล้วอยู่
เราลืมไปจักบ่
อย่ามากินมาเบิด
พอได้เถอะเนาะ
พอแล้ว
เอาพอกินเท่านั้น
ให้บ่เชียงตามเองขึ้นบ่กิน
สดแต่น้ำก็พอละ ตอนแค่ ดูหมูลง
จะมีของมาจัก
บ่ยาวเห็นสิแค่ คำถกกระปั้นเลย
แม่นอยู่ได้บ่ยาวกินตำมะกล้วยบ่ได้ค่อยไอ้
ของเยอะ
บ่ บ่จันบ่มีดีเนาะ
นี่กินนั่นนึง
ขาดของบ่
ของขาด
ไปได้ใช่ป่ะนี่จ่ายเงินอยู่บ่
แล้วบัดนี้เนาะ สองจานกล้วยตานีกัน จะกินไปปลาอยู่ใส่ได้บัด
เนี่ยน่ะ
กล้วยตานีนะสองจานเนี่ยจะกินไปปลาอยู่ใช้บัด
คือ
ไปปลาอยู่ร้อนอยู่ปลาอยู่ใส่แล้ว
ของน้ำบ่
งามหรือว่าอยู่ใส่แล้ว
เอาอีกบ่บ่เตียงเจ้ากินมาก เอาอีกบ่
เสียงว่าขอเฮ็ดแซ่บมื้อนี้
บ่
ขอใช้ใจตรงนี้นี่บ่เตียงแซ่บปัน เอาข่อยเสิร์ฟมากินนี่เนาะ ตัวนั้นเรายังบ่ได้คักพอป่านนี้มึงนี่
จน นั่นเนาะปอ เป็นเตอร์
ข่อยคักแล้ว
ไม่ถามนะ
เพื่อย่อยเพื่อแย่ง
อะไรใครเนี่ย
ขี้มูกกันย่อยพี่น้อง
ขี้มุกกันย่อยนะ
เจ้าน้ำมาครบอยู่ว่าเสีย
น้ำบ่คู่กัน
โอเคเนาะพี่น้องเนาะกะ กินข้าวกินข้าวปุ้นกินตำมะกล้วยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้มีแต่ไผเนาะจะได้เป็นเจ้าภาพบัดนี้เนาะ บ่ยาวจะได้จบคลิปแต่แล้วบัดนี้เนาะสบายดีก่อนเด้อ
กล้วยอยู่ห้านไปเถาค้อนนี่สิ
ให้เราผักหั่นให้แน่
ผักห้องผักห่านก่อนบ่
ไปไกล
มาสั่น
มาแวะมาชมเราได้
ห่านแม่เฒ่า
อ้าวห่าน
สบายดี มาแวะมาส้มมากินซอยเด้อมาอุดหนุนซอยเด้อตำกล้วยแต่นี่เงินห่านไม่เถาค้อนก็ขอบคุณแซ่บห่านไม่เถาค้อนเด้ออยู่บ้านถาดอีห้างทางเดินถาดอีห้างเขาเด้อ
อยู่นี่มีที่เด็ดอย่างแน่ บอกเพิ่นไปเลย
มีที่เด็ดอย่างเนี้ยเพิ่นถามป่ะ
สาวงามบ่
มีตำกล้วยมีน้ำยิบสองเป๊ปซี่มี แถมฟรีพร้อม
แถมยังอะนะ
ชิปถ้วยได้ประมาณได้ถ้วยหนึ่ง
โอ้
ได้ว่า
ที่ถ้วยหนึง
ประมูล
เขาต้องกินอีกคนละสอง
อันนี้คือพิเศษบ่นี่
แม่พิเศษ
ที่เด็ดเนาะ
แม่
โอ้แล้วก็ลูกสาวงามบ่
ลูกสาวก็งามพร้อม นี่หมายพร้อม
อ่ะประมาณนี้แหละเนาะ
ฮ้านไม่เท่าคอย
แถมถ้วยหนึงพ่อพี่น้อง
โอ้โดย
ฮ้านไม่เท่าคอยนี่คือแล้วโปรโมทให้10ถ้วยแล้วแถมถ้วยหนึงเป็น11ถ้วยบอกเขาเจ้าแน่
มีเท่าค่อย กำให้เฮาเนี่ยนะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะทั้งบ่เสียงบ่เตียงสบายดีก่อนเด้อสิได้จบปิดคลิปไปแล้วเนาะ
โอ้ยสบายดีเนาะ
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยกินอิ่มแล้วก็เซลนี้บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะไปบ๊ายบายพี่น้องเอ้ย
โดย ไปแล้วบัดนี้ ไผสิเป็นเจ้าภาพบัด
เจ้าของกล้องแล้วเจ้าภาพ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ บ่ยาวก็สิได้จบคลิปปิดคลิปลงไปเนาะอาจสิเว้าบ่นัวหัวม่วนกันแหน่พี่น้องเอ้ยก็อาจสิมีคำบางคำที่หยาบๆแหน่เนาะก็ <sighs> บ่ยาวก็ขอโทษขออภัยเนาะทางทีมงานเราเว้าหยังเว้าไปบ่ถูกบ่ต้องกันเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมและติดตามผลงานของบ่ยาวโดยตลอดมาแล้วเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่ยาวก็ขอขอบคุณขอบคุณก็
เอาสองห่อเด้อ
สิได้จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วไว้พบไปพ้อกับบ่ยาวกันนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่ยาวสิได้ขอตัว
โอ้
จบคลิปปิดคลิปลงไปแล้วขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดผู้สู่สู่คนสบายดี
ลุบแล้วแบบนั้นน่ะ มาฉันไปขึ้นรถ